ก็ต้อง กราบสวัสดีน้องๆเด็ก
Chegou a hora,
ไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับผมนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้อัปเดตด่วนอีกแล้วนะครับผมสำหรับการบั๊กโทเค็นอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมนะครับก็คือรอบนี้เนี่ยจะเป็นโทเค็นอะไรบั๊กอะไรมีวิธีแก้ยังไงนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับน้องๆหลายคนคงรู้ว่าตอนนี้น้องๆมีอะไรบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับผมใครบั๊กอยู่ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้พี่มีของแจกกันด้วยสำหรับคนที่ดูจบนะครับถ้าครบ
Chegou a hora, solta o som.
50,000 วิวพี่แจกบัตร Garena 3 ใบลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับก่อนจะไปดูในส่วน โทเค็นนะครับบั๊กกันเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนเลยอัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะเป็นกิจกรรมตัวนี้ ไหนนะ เนี่ยกล่องตัวเนี้ยอยู่ในส่วนนี้นี่ตัวละเจอละนี่ไง นะเป็นอัปเดตกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยเป็นกล่องตัวนี้นี่เลยนะครับก็มีในส่วนกระทะมีชุดใหม่ล่าสุดนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับกิจกรรมอยู่ตรงไหนนะพี่ไปดูในส่วนหน้ากิจกรรมมันก่อนนะครับอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เลยตรงไหนนะ ตรงนี้ตอนนี้ก็คือกิจกรรมอะไรนะกิจกรรมคู่หูสัตว์เลี้ยงก็แลกได้แล้วนะครับใครที่โทเค็นครบแล้วก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับผมอันนี้หรือเปล่าวะเดี๋ยวพี่กดเข้าไปก่อนนะอันนี้กิจกรรมอะไรอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปดูแป๊บหนึ่งนะ อ๋อนี่เป็นกิจกรรมอันนี้ อะไรดาวรุ่งอะไรอ่ะ อันนี้กิจกรรมอะไรเดี๋ยวพี่ดูก่อนทำไมมันกดไม่ไปเลยอันนี้เป็นกิจกรรมดาบนะครับเป็นกิจกรรมตู้สุ่มแฟนตาซีนั่นเองซูเปอร์แฟนตาซีนะครับ กิจกรรมหายไปไหนวะเนี่ย โอ้โหตึงจัด ก็นี่แหละตามที่พี่บอกนี่แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงกล่องนี้แหละเอาง่ายๆอยู่ตรงกล่องนี้แหละเนี่ยเห็นไหมเขามาเปิดให้สุ่มให้ขายนะครับเนาะนี่เลยนะครับผมก็มีกระทะนะครับมีชุดนะครับแล้วก็มี ice wall ถาวรนะครับเนี่ยเห็นไหม rate drop สีชมพูเท่าไหร่วะสีชมพู 4% โอ้โหตึงเกินแล้วก็มีชุดอื่นด้วยนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ดวงไม่ดีก็นำโทเค็นไปแลกได้เหมือนกันเลยนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับโทเค็นนะครับโทเค็น Mclaren หายครับผม จะหายยังไงมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันโอ้โหเอาอีกแล้วนะครับผมเรื่องโทเค็นเนี่ยมาบั๊กอีกแล้วนะครับผมไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะตอนนี้เรามาอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม 1,000 บาทได้ฟรีๆอีก200 บาทเลยนะครับแต่แนะนำเติมตามรูปนี้เลยนะครับใครที่อยากได้ฟรีๆนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยด่วนๆเลยนะครับเดี๋ยวจะหมดโปรโมชั่นก่อนนั่นเองนะครับผมพอกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับผมให้กดสมัครสมาชิกได้เลยตรงนี้ตามเมาส์ที่เลยนะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยครับง่ายๆนะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกกันก่อนเลยนะครับจากนั้นกดที่เติมเครดิตหรือเติมเงินได้เลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นให้โอน เงินนะ wallet ไปที่เบอร์ 0610250507 นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินตามงบของน้องเลยแต่พี่แนะนำเนี่ยก็คือเติม 1,000 เครดิตขึ้นไปนะเราจะได้ฟรีๆ200 บาทหรือ200 เครดิตเลยจากนั้นกดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับถ้าเราโอนไปแล้วนะครับผมแล้วก็เครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดกลับมาที่หน้าแรกนะครับมา ทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปสุ่มนะครับสำหรับเพชรดีกว่านะครับผมสำหรับลุ้นรับเพชร Free Fire ครับผมเป็นตู้สุ่ม Free Fire ของแรมหาสนุกไม่มีเกลือนั่นเองนะครับมาดูซิว่าจะมีเกลือหรือเปล่านะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับตู้สุ่มตู้นี้นะครับผม มาโอเคนะครับผมมาครั้งละ15เครดิตเท่านั้นไปกันเลยนะครับผมเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปมายาวๆ มาครั้งแรกยังไงโอ้โหของโคตรเยอะนะดูดิ ในกรงล้อของโคตรเยอะเฮ้ย เฮ้ย ออกเลย เฮ้ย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  พอจบ ทีเดียวออกจบพอ 1,800 diamond จากนั้นกดที่หน้าแรกครับผมกดกลับมาหน้าแรกแล้วก็กดไปที่ตรงนี้ครับผมกด ที่ตรงคำว่าติดต่อเลยนะครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้เพชร Free Fire 1,800 diamond หรือ 1,800 เพชรนะครับเขาจะส่งบัตร Garena ให้เลยนะภายใน 5 นาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นเติมเครดิตรับฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับตอนนี้เว็บยังบั๊กอยู่รีบๆเลยช้าหมดอดได้แน่นอนนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยด่วนๆก็โอเคนะครับมาเรามาอยู่ในส่วนกิจกรรม McLaren แล้วนะครับที่ นำโทเค็นนะครับมาแลกในส่วน skin รถนะครับ skin รถ ตัวนี้ McLaren ถาวรกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับช่องเก็บกิจกรรมหายครับผม <laughs> ที่มี2ช่องอ่ะ ให้เก็บอ่ะหรือช่องเดียววะเอ้ย2ช่องมั้งนะครับเนี่ย เป็น โทเค็นนะครับ boost speed token นั่นเองตอนนี้หายอีกแล้วครับผมใครหายบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุว่าหายเพราะอะไรแล้วจะกลับมาตอนไหนนะครับเดี๋ยวค่ำนี้หรือว่า ตอนเย็นๆเนี่ยนะครับรออัปเดตทีนึงเดี๋ยวพี่รอ GM นะครับเขาไลฟ์สดเดี๋ยวพี่จะส่งดาวไปถามให้นะครับใครที่รออยู่เนี่ยรออดใจรอสักครู่นะครับแต่ตอนคลิปนี้เนี่ยพี่มาสอบถามว่าใครหายหรือไม่หายบ้างครับตอนนี้พี่หายนะครับสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับโทเค็นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่าจะอยู่ในส่วนแต่งตัวหรือเปล่านะครับผมเนาะในส่วนนี้น่าจะอยู่ในแต่งตัวและอยู่ในส่วนตรงไหนนะพี่ดูก่อน อยู่ตรงนี้แหละเนาะ นี่ไงโทเค็นตรงนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมโทเค็น boost speed นะครับ boost speed token นั่นเองเป็นวงล้อเป็นล้อรถนะครับเป็นล้อรถแล้วมีไฟออกมานั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมMcLaren นั่นเองนะครับเป็นโทเค็นตรงนี้เลยหายครับผมตอนนี้หายที่เรียบร้อยคือแบบเฮ้ย หายอีกแล้วเหรอ บั๊กอีกแล้วนะครับผมสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับผมเอาง่ายๆนะครับถ้าแบบเหมือนกิจกรรมโทเค็นตรงเนี้ยโทเค็นอะไรนะโทเค็นที่แรกคู่หูไปอ่ะบั๊กน่าจะเหมือนรูปแบบคล้ายกันมั้งนะครับตอนนี้ก็คือรอ GM อัปเดตมานะครับหรือว่า ถ้ายังไม่อัปเดตเดี๋ยวพี่จะไปถามให้นะครับผมเดี๋ยวพี่ไปถามให้น้องๆไม่ต้องไปโวยวายหรืออะไรนะครับผมใจเย็นๆนะครับถ้าโทเค็นหายหรืออะไรไม่ต้องไปโวยวายนะครับไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวเขาอัพเดี๋ยวเขาจะ น่าจะแก้ให้ทีหลังนะครับแต่ว่ายังไม่รู้วันที่นะครับว่าจะอัพวันไหนแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะถามให้แล้วเดี๋ยวพี่จะส่งดาวไปถามให้ไม่ต้องห่วงนะครับช่องพี่ ไขทุกข้อสงสัยทุกปัญหาแน่นอนสำหรับช่อง brees channel นะครับผมไขให้ทุกข้อสงสัยแน่นอนนะครับรอกันได้เลยนะครับใครที่รอก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกว่ารอกันด้วยนะครับรอพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะส่งดาวไปถาม GM ให้นะครับผมเนาะโอเคเนาะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนกิจกรรมอีกอันนึงที่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่ะนี่กดรับไปเลยสำหรับโทเค็นนะครับเพื่อจะมาแลกคู่หูนั่นเองนะครับแล้วก็โทเค็นดาวนะครับเพื่อจะแลกในส่วนกล่องสุ่ม skin ปืนลุ้นถาวรในวันที่ 24 ถึง 25 นะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับก็ลงเล่นครบ 180 นาทีรับไปเลยนะครับทั้งหมดนี้เลยประมาณกี่โทเค็นมาเนี่ยอันนี้ 6 7 8 9 10 วันละ 10 โทเค็นเลยนะครับวันละ 10 โทเค็นเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนคู่หูตัวนี้พี่แลกไปแล้วตัวหนึ่งพี่แลกตัวไหนไปวะ พี่แลก หมาจิ้งจอกเนาะพี่แลกหมาจิ้งจอกไปนี่เลยเห็นไหมนี่แลกไปแล้วนะครับก็คือถ้าเรามีตัวไหนแล้วมันจะไม่ขึ้นให้แลกให้นะครับผมถ้าเราขาดตัวไหนเนี่ยมันจะขึ้นให้แลกแต่ถ้าเรามีตัวไหนแล้วมันจะไม่ขึ้นให้แลกนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมสายฟรีเนาะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมที่กำลังเข้ามาถึงก็จะมีในส่วน การเปิดให้ดาวน์โหลดในส่วน Free Fire Advance นะครับวันพรุ่งนี้นั่นเองเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้แบบเร็วๆจวดๆแน่นอนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีวันที่ 26สำหรับแจกชุดฟรีๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันที่ 22 นะครับเป็นการแข่งขัน Four Fest นั่นเองนะครับของภาคเหนือนั่นเองก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมเนาะโอเคประมาณนี้สำหรับของฟรีก็พี่รีวิวไปหมดแล้วนะครับประมาณนี้แหละนะครับส่วนกิจกรรมโทเค็นที่บัคเนี่ยเดี๋ยวพี่ตอนเย็นแล้วกันนะครับตอนเย็นเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ทีนึงแล้วกันนะครับไม่ต้องห่วงนะพี่อัปเดตให้แบบรวดเร็วแน่นอนนะครับกระจ่าง แน่นอนทุกคลิปไขทุก
Chegou a hora,
ข้อสงสัยทุกปัญหาแน่นอนนะครับผมเนาะแล้วก็ตรงนี้นี่ที่พี่บอกไปเมื่อกี้นะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะเป็น
solta o som.
Free Fire นะครับ All Star Asia 2021 นั่นเองนะครับนี่รอกันได้เลยวันที่ 23 ถึง 25 เป็นต้นไปนะครับผมนะครับเป็นการแข่งขันนะครับAll Star นั่นเองนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้มาด่วนๆสวัสดีครับ